ชาวสุราษฎร์ธานีเคยมากันหรือยังครับ กับร้านหนานหยวนบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง อาหารสไตล์จีนฮ่องกง พิกัดร้านตั้งอยู่ปั๊ม ปตท. สี่แยกตาปาน ถนนนาเนียน เมืองสุราษฎร์ธานี พบกับเมนูอาหารสไตล์จีนฮ่องกง ที่มีให้เลือกทานมากมายหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงต้มยำน้ำ เขาหยอกซี่โครงเสฉวน เป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ บะหมี่หยกลวกแห้ง คะน้าฮ่องกงน้ำมันหอย หรือจะเป็นจ้อปู 3 ลูกจุกๆ แบบนี้ บอกเลยต้องไม่พลาด วันนี้ทางร้านได้มีการปรับสูตรน้ำซอสบะหมี่แห้งให้มีความเข้มข้นขึ้น มาพร้อมกับโปรโมชั่นฉลองครบรอบ 1 ปีสำหรับลูกค้าที่มาทานที่ร้าน 2 ท่านขึ้นไป รับฟรีทันที ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม เกี๊ยวทอด หรือจะเป็นซาลาเปา ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ 1 อย่าง เริ่ม 15-17 พฤศจิกายนนี้เพียง 3 วันเท่านั้น และในวันที่ 15-30 พฤศจิกายนนี้ ทางร้านมีโปรโมชั่นเซตรวมสุดคุ้มให้เลือกอร่อยถึง 3 แบบ ไปเริ่มกันที่เซตรวม 399 ที่มีทั้งเป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ จานใหญ่ๆ แบบนี้ และยังมีผัดคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอย ที่มาพร้อมกับบะหมี่ลวกนุ่มๆ แบบนี้ ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ และนี่เซตรวม 299 ที่มีทั้งเป็ดย่าง หมูกรอบ มาพร้อมกับคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอย และบะหมี่ลวกที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ ไปกันต่อกับเซตรวม 189 สุดคุ้ม ที่มีทั้งเป็ดย่างสับ 1 จาน บะหมี่ลวก 1 จาน ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นกัน และที่นี่นะครับยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหวังเล่าจี่กับราคาเพียง 40 บาท หรือจะเป็นตงกัวฉา ราคาเพียง 35 บาทเท่านั้น และตอนนี้ทางร้านมีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับ ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วตามไปอร่อยกันเลย